ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้น้อยโคกลางกติพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาชมบรรยากาศบ่อปลานะครับ พอดีมื้อนี้น้อยโคกลางก็ได้หยุดนะครับ กติพาพี่ๆน้องๆนะครับไปชมบรรยากาศบ่อปลาที่อิสราเอลนะครับบ่อปลานี่ก็ใหญ่นะครับ เป็นร้อยๆบ่อนะครับนี่ ของคิบุตนี่นะครับบ่อปลานะครับหลายบ่อนะครับ ก็สิไปเยี่ยมไปยามบ่าวอีสานนะครับมื้อนี้บ่าวอีสาน Channel นะครับเพิ่นก็ได้มาเฮ็ดงานนะครับมาไล่นกนะครับก็สิพาพี่ๆน้องๆชมบรรยากาศไปนำกันนะครับ ก็สิไปเยี่ยมไปยามบ่าวอีสานจักหน่อยนะครับเบิ่งการทำงานของเพิ่นนะครับของมื้อวันหยุดนะครับ ครับก็ไปรับชมกันเลยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวจักหน่อยนะครับ ก็สิชมนำกันไปเรื่อยๆนะครับครับไปรับชมกันเลยนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้น้อยโคกลางก็สิพา พี่ๆน้องๆท่านผู้ชมนะครับมาชมบรรยากาศบ่อปลานะครับนี่ครับ อันนี้เพิ่นก็ลดน้ำลงนะครับนกก็หลายนะครับคือว่ามากินปลากินนี่นะครับในนี่ครับนี่ครับ บ่อปลาเพิ่นกว้างใหญ่นะครับหลายครับหลายนี่ครับ บ่อนี่คือเพิ่นลดน้ำลงเพิ่นเอาปลาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะมีบ่อน้อยบ่อใหญ่นะครับบางบ่อเป็นสิบสิบไร่นะครับบางบ่อก็กว้างประมาณไร่หนึ่งนะครับส่วนมาก ก็จะมีบ่อที่ว่าอยู่ประมาณบ่ถึงไร่กับบ่หลายบ่อนะครับ ส่วนมากก็สิมีแต่ไร่หนึ่งถึงสองบ่อเอ้ไร่หนึ่งถึงสองไร่ขึ้นนะครับ ก็บ่อเป็นสิบสิบไร่นะครับบางบ่อใหญ่นะครับนี่ครับ บ่อนี้ก็สำหรับบ่อนี้เพิ่นก็ได้ลดน้ำลงนะครับลดน้ำลงคือว่าเพิ่นได้มาเอาปลาแล้วนะครับนี่ มาลากปลาแล้วนะครับนะครับ น้ำก็สิลดลงหน่อยๆนะครับ น้ำบ่หลายนะครับบ่อนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นโบเล็กนะครับโบเล็ก นี่ครับโบเล็กสำหรับที่ว่าเพิ่นได้มา มาสูบเอาปลานะครับตัวนี้ครับเอิ้นโบเล็กนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่โบเล็กเพิ่นนะครับตัวสูบเอาปลานะครับนี่ครับ เพิ่นก็จะใส่อวนนะครับลากปลาเข้ามานะครับนี่ นี่ครับ ใส่อวนลากปลาเข้ามานี่เพิ่นก็จะดูดนะครับดูดเอานะครับดูดเอา ก็คือว่าดูดดูดขึ้นไปเลยนะครับปลานะครับ ดูดขึ้นไปก็ปล่อยใส่รถเลยนะครับก็จะมีรถไถนะครับลากขึ้นมาไว้นี่นะครับนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศฟาร์มปลานะครับก็กว้างใหญ่นะครับ ทางนี้อาจจะย้อนแสงจักหน่อยนะครับ พาพี่ๆน้องๆมารับชมมาเที่ยวบรรยากาศนะครับวันหยุดนะครับมื้อนี้น้อยโคกลางก็หยุดนะครับ บ่ได้เฮ็ดงานนะครับ นี่ครับกว้างใหญ่นะครับ บรรยากาศฟาร์มปลานะครับ ที่บ่อปลา ก็อาจจะยาวจักหน่อยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวจักหน่อยนะครับก็รับชมนำกันนะครับผมก็จะพาชมไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าบ่อเพิ่นก็กว้างนะครับนี่ครับ พาพี่ๆน้องๆไปเรื่อยๆนะครับรับชมไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ ก็จะมีบ่อน้อยบ่อใหญ่นะครับ บางบ่อก็ใหญ่บางบ่อก็น้อยนะครับ กล้องของผมก็อาจจะสั่นจังหน่อยนะครับ เพราะว่าปั่นจักรยานนะครับนี่ บรรยากาศนะครับหนทางมันจะประมาณนี้เลยนะครับ ครับบ่อนี่ก็ใหญ่ครับนี่นี่ครับ ทางนี้ก็อาจจะย้อนแสงจังหน่อยนะครับทางนี้นี่ครับ คุณครับนกมีแต่ตัวใหญ่นะครับนกที่ว่ามากินปลาคือว่าบ่าวอีสานมันได้มาเฝ้าบ่อกับ ที่ว่านกมากินปลานะครับมาไล่นกนะครับนี่ครับ ก็มีถนนอ้อมทุกบ่อนะครับไปได้ทุกบ่อนะครับมีถนนรอบเบิดทุกบ่อนะครับ นี่ครับ ผมก็จะบ่เข้าไปเส้นกลางนะครับผมจะเข้าไปเส้นรอบๆนี่นะครับผมจะบ่เข้าไปในเส้นกลางเพิ่นนะครับ พาพี่พาน้องไปเบิ่งรอบๆนี่ก่อนนะครับนี่นี่ครับ นกมีแต่ตัวใหญ่นะครับมากินปลาครับ นี่ครับ บรรยากาศบ่อปลานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถรถดำเพิ่นนะครับมาจอดไว้ผมก็บ่ว่าเพิ่นมาจอดเฮ็ดหยังนะครับนี่มาจอดไว้นี่นะครับ อืมตัวนี้น่าสนใจครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาครับนี่ พ่อแล้วครับพ่อ พ่อแนวสนใจแล้วครับพ่อได้ไปปรับใส่บ้านเฮานะครับนี่ นี่ครับ เพิ่นเฮ็ดดีอีหลีครับบ้านนี่ครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะจอดจักรยานพาพี่พาน้องลงไปชมจักหน่อยนะครับนี่นี่ครับ เพิ่นเฮ็ดได้ดีอีหลีครับนี่ นี่ครับคือว่าบ่ปล่อยพื้นที่ว่างให้เป็น บ่ปล่อยพื้นที่ว่างให้เสียเปล่าเลยนะครับ ใส่พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์เลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็คือตู้ไฟเพิ่นนะครับนี่ นี่ครับ บ่ฮู้ว่าจะย้อนแสงบ่นะครับบ่ฮู้ว่าจะจะเห็นจะชัดบ่นะครับกับประมาณนี้เลยครับนี่ นี่ครับตู้ไฟ ก็คือว่าแผงโซลาร์เซลล์เพิ่นนะครับ นี่ครับ เพิ่นก็จะเขียนไว้นะครับก็คือว่าเข้าไปบ่ได้นะครับ นี่ครับทางเพิ่น ก็เป็นภาษาบ้านเพิ่นนะครับเพิ่นเขียนไว้ล็อกกุญแจไว้บ่ให้คนเข้าไปนะครับนี่ อาจจะย้อนแสงนะครับทางนี้อาจจะบ่เห็น เดี๋ยวผมจะลองขยับมาทางนี้จักหน่อยนะครับ นี่ครับ บ่อนี่ก็ใหญ่นะครับบ่อปลาเพิ่นนะครับนี่ ประมาณเจ็ดแปดไร่ไร่ได้อยู่หรอกครับบ่อนี่ครับใหญ่ นะครับแต่ว่าจะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ นี่ครับที่เห็นอยู่กลางน้ำนั่นคือแผงโซลาร์เซลล์นะครับนี่ นี่ครับ อยู่กลางน้ำเลยนะครับนี่บักใหญ่เลยครับแผงโซลาร์เซลล์ก็ประมาณสองไร่นะครับ ที่เพิ่นใส่แผงโซลาร์เซลล์ไว้นะครับประมาณสองไร่นะครับนี่ นี่ครับ ก็คือว่าเพิ่นบ่ปล่อยให้พื้นที่ว่างเลยนะครับ ในสระปลานี่ก็เฮ็ดแผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไว้เลยนะครับนี่นี่ครับ ก็คือ ใส่ไฟใส่ไฟในนี้เลยนะครับบ่ต้องบ่ต้องเสียไฟนะครับ คือว่าเขาบ่ต้องเสียเงินหลายนะครับเพิ่นก็ใส่ไฟตัวนี้เลยนะครับนี่ มาใส่ในบ่อปลาเพิ่นนะครับ เพิ่นก็จะใส่ทุ่นนะครับเป็นทุ่นพลาสติกนะครับนี่ครับ ก็คือว่าปล่อยให้ลอยน้ำไปเลยนะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นสะพานนะครับ สะพานที่ว่าเพิ่นย่างไปตรวจไปเช็คนะครับ ก็คือว่าเดินสายไฟมานะครับนี่ก็เป็นท่อสายไฟนะครับนี่ครับ ก็เฮ็ดไว้สองฝั่งนะครับฝั่งละประมาณไร่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นโซลาร์เซลล์ ครับก็ในสระป่าเลยนะครับเพิ่นเฮ็ดไว้ในสระป่าเลยนะครับ ในบ่อป่าเลย ก็ลองเอาไปปรับใช้เบิ่งนะครับบ้านเฮานี่คือว่าเพิ่นบ่ให้พื้นที่ที่ว่าเสียเปล่าๆเลยนะครับ ก็ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์เลยนะครับ ก็คือว่าใช้ แผงโซลาร์เซลล์นะครับลอยน้ำไปเลยนะครับก็ใส่ทุ่นเลยนะครับลอยเลย นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตู้ไฟเพิ่นนะครับสำหรับที่ว่า ตัวเก็บไฟเพิ่นนะครับเก็บไฟแล้วค่อยมาจ่ายออกอีกเทื่อนึงนะครับ นี่ ครับ ไปครับเดี๋ยวไปชมกันรอบๆบ่อแล้วครับไปเรื่อยๆเลยนะครับ พาพี่พาน้องไปชมบรรยากาศบ่อปลานะครับ ก็ไปชมกันเรื่อยๆเลยนะครับ คลิปนี้ชมแบบยาวๆเลยนะครับคลิปนี้ ครับ ครับก็จะย้อนแสงจักหน่อยนะครับ สำหรับเส้นทางนี้นะครับ ในบ่อปลา เดี๋ยวบ่าวโดงมาพอดีนะครับนี่บ่าวโดงเพิ่นก็ได้เฮ็ดงานอยู่นี่คือกันนะครับมื้อนี้มีบ่าวโดง บ่าวโดงกับบ่าวอีสานนะครับเพิ่นเฮ็ดงานนะครับ ครับบ่าวโดงครับสวัสดีครับบ่าวโดง
ยัง ยัง
หาเกี่ยวปลาน้อยบ่
จังไงล่ะ
บ่าวโดงเพิ่นก็เฮ็ดงานคือว่าเลี้ยงปลาน้อยเนาะโอ้ยใกล้ครับบ่าวโดงจอดรถใกล้ครับบ่เห็นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผม ถามบ่าวโดงจักนิดจักหน่อยก่อนครับนี่ มันย้อนแสงบ่าวโดงทั้งนี้ นี่ครับพาชมบรรยากาศนะครับแบบ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับบ่อปลาเพิ่นนะครับนี่ นี่ครับพอดีกับมาพ่อบ่าวโดงนะครับเดี๋ยวผมก็ว่าจะไปเล่นน้ำบ่าวอีสานหมดแล้วครับนี่
พูดรถไถมันจอดอยู่นั่น
รถไถจอดอยู่ไสบ่าวอีสานบ่าวโดง
ผู้สารเห็นบ่รถคันเขียวๆนั่น
นี่ครับบ่าวโดง
เห็นไหม
ผมก็ว่าได้ไป พาพี่พาน้องไปชมบรรยากาศบ่อปลาน้อยน้ำเพิ่นนะครับบ่อแม่พันธุ์นะครับตอนนี้ก็มาชมบรรยากาศที่ว่ารอบๆนะครับรอบๆบ่อรอบๆฟาร์มนะครับ
ฮ้อนฮ้อนบ่
กำลังแดดบ่าวโดงกำลังฮ้อนตรงนี้สามสิบองศา นะครับ
ต้องใช้ตอนไหน
เพิ่นก็ ก็สิไปหาบ่าวอีสานน่ะบัด ครับ บ่าวดง มาเลี้ยงตักปลาไปย่างกินนะเด้อ
ไปยัง
ปลาเอาปลานิ้นเนาะ
โอ้ยากเลยปลานิ่นเนี่ย
เอาปลาปลาหยังเอาไง
ปลาพงแล้วไง
ปลากระพงกันครับเดี๋ยวมาเลี้ยงให้บ่าวดงตักปลากระพงนะครับไปย่างกินเลี้ยง สู่พี่สู่น้องในหัวล่ะครับกินก็บ่ค่อยได้ซื้อหรอกครับก็บ่าวดงนะครับเพิ่นก็ได้มาเฮ็ดงานนะครับวันศุกร์นะครับศุกร์เสาร์เพิ่นบ่ได้หยุดดอกครับบ่าวดง บ่าวดงเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้ออยู่เนี่ย
ผมอยากเกลี่ยปลาแล้วเนาะ
เกี่ยวปลา รอบบ่อเลยเห็นบ่
เก็บปลาส่วนทั้งหมดแล้วส่วนที่ผมเกลี่ย
อ๋อก็อยู่โซนที่เคยที่เคยพาไปเนาะเคยพาพี่พาน้องไปชมเกียร์
แต่ว่ามีปลาให้ข้ามอีกด้วยปลานิ่นปลาตะทิมหน่อย
ก็ อ๋อปลาทับทิมน้อยเพิ่นเอามาใหม่นะครับก็สิได้รับผิดชอบเพิ่มอีก
โอ้ยแม่นเบอร์เล่นะขาวๆนั่น
อ๋อขาวๆแม่นเบิดแต่ว่าผมก็บ่ได้ถ่ายไปดอกมันไอ้คือว่ามันย้อนแสงนะครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่ประมาณนี้นะครับบ่าวดงแล้วเพิ่นก็จะจะเลาะน้ำบ่อใหญ่น้ำบ่อบ่าวดง
ล่อล่อเล่น
เลาะเล่นซื่อๆน้ำบ่อใหญ่ ก็คือว่าเลาะเล่นเลาะเบิ่งไล่นกซอยบ่าวอีสานบ่
ล่อหาอะไรนกไปสั่นแหละ
หาไล่นกไล่หยังนะครับก็ประมาณนี้นะครับงานของบ่าวดงเพิ่นนะครับเพิ่นก็จะมี มีเวลาจักหน่อยถ้าคือว่า มื้อนี้ก็สิให้เพิ่นนะครับตักปลากระพงไปพอได้เฮ็ดกินแลงนะครับกับข้าวแลงนะครับแลงวันศุกร์นะครับกินน้ำกันนะครับคนไทย ก็สิประมาณนี้นะครับบ่าวดงก็ได้เดี๋ยวมื้อใดว่างๆมีโอกาสมีเวลาตอนนั้นผมก็สิพามาชมแม่พันธุ์ ปลาทับทิมนะครับ ชมลูกปลา
ลูกปลาได้ไปหน่อย
เทื่อนึงนะครับ
ดีนี่บ้านไปแล่นหาเขาเลยเด้อ
ครับ
ไม่ได้จอดรถปั๊บนี่แล่นมาหาเขาเลยเด้อ
อ๋อมันสิเรียนมาเลย
อืม
มันเคยได้กินหัวอาหาร
เคยได้กินเด้อได้ยินเสียงรถแล่นมาเลยเด้อ
โอ้เห็นรถ ครับเห็นรถก็สิมาเลย
เออ
ครับก็สิประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็สิไปพาพี่พาน้องไปชมบรรยากาศต่อไปนะครับบ่าวดงเพิ่นก็สิได้ไปเฮ็ดงานนะครับก็ไปรับชมบรรยากาศรอบๆบ่อเลยนะครับ บรรยากาศภายในบ่อ บ่อป่านะครับ ครับบ่าวดงเพิ่นก็ได้ไปเฮ็ดงานของเพิ่นนะครับบัดนี้เพิ่นก็ คือว่าแนะนำผมมาทางนี้เพิ่นว่า นะครับมาชมบรรยากาศทางนี้เพิ่นว่าบรรยากาศเด่นบรรยากาศจะดีกว่านะครับเพิ่นว่า นี่ครับ ที่บ่อป่านะครับ ตัวนี้ก็ที่ว่าเพิ่นเป็น ตะข่ายล้อมไว้นี่ก็คือว่ากันบ่ให้นกนะครับนี่ กันบ่ให้นกนะครับบ่ให้นกเขามากินปลาเพิ่นได้นะครับ นี่ครับ ก็คือว่าตัวนี้ก็เป็นบ่อปลาน้อยนะครับเพิ่นก็ใส่ตะข่ายไว้นะครับบ่อนี้ก็บ่ใหญ่ครับประมาณสองไร่นะครับบ่อนี้ นะครับ สามารถทางพี่ก็จะบ่อใหญ่จักหน่อยนะครับนี่ครับ กว้างครับกว้างบ่อปลานะครับ ฟาร์มปลาเพิ่นนะครับมีแต่บ่อใหญ่นะครับกว้าง ผมว่ากว้างอยู่ประมาณ โอ้หลายร้อยไร่นะครับ อย่าว่าแต่ร้อยไร่นะครับ แบบว่าสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับขี่จักรยานจนว่าแบตจะเบิดเลยนะครับนี่ บางบ่อก็เป็นสิบสิบไร่นะครับบางบ่อนะครับมีอยู่บ่เป็นหน่อยๆบ่อนะครับแต่บ่อใหญ่นะครับหลายร้อยไร่เลยแหละครับนี่ นี่ครับบรรยากาศ พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศนะครับบ่อปลา ตอนนี้ผมก็ได้ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับของบ่อปลานะครับนี่ครับคือฝั่งหนึ่งนะครับ มันก็จะมีคลองน้ำอยู่กลางนะครับนี่ นี่ครับ ก็เป็นคลองน้ำนะครับผมก็ได้ข้ามมาแล้วนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นหม่องคนไหนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับ เข้ามาได้นะครับเส้นนี้นะครับ ครับก็จะมีคลองน้ำกั้นกลางนะครับทั้งหันก็จะเป็นบ่อปลานะครับ พอดีผมมาเห็นตัวนี้นะครับน่าจะเป็นจุดชมวิวเพิ่นนะครับนี่ครับ ผมจะพาพี่พาน้องนะครับขึ้นไปชมบรรยากาศข้างเทิงเบิ่งนะครับนี่ครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ เห็นนะครับเบิ่งแล้วบรรยากาศน่าจะดีนะครับ น่าจะเป็นจุดชมวิวเพิ่นนะครับเดี๋ยวผมพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดไว้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับตัวนี้ครับ ก็คือว่าบ่อปลาเพิ่นก็มีสองฝั่งทางเลยนะครับ กว้างใหญ่ครับบ่อปลาเพิ่นนะครับ นี่ครับกับประมาณนี้เลยนะครับบรรยากาศภาพ ภาพมุมสูงนะครับนี่ครับ นี่ครับ กว้างนะครับบ่อปลาเพิ่นนะครับ นี่ครับก็จะมีรถนักท่องเที่ยวนะครับ แล่นไปแล่นมานะครับเพิ่นมาเที่ยว นะครับ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี นะครับบ่อปลาเพิ่นนะครับ เพิ่นก็จะเป็นคลองน้ำแล้วก็มีถนนนะครับให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้นะครับคือข้างล่างนะครับ คลองน้ำมีถนนยาวไปเลยนะครับนี่ นี่เพิ่นบ่แพงนะครับ มันเป็นของธรรมชาติคือว่าเพิ่นปล่อยออกมานะครับก็เป็นปลาที่หลุดออกมานะครับ นี่ครับบรรยากาศ คุณครับบ่าวอีสานเห็นแล้วครับฟังทางนี้กับแม่นนะครับบ่อปลานะครับ คือกว้างใหญ่เลยนะครับนี่ คุณครับบ่าวอีสานก็จอดรถไถอยู่คุณครับไกลๆครับเดี๋ยวเห็นอยู่ครับ เดี๋ยวผมพาไปเยี่ยมไปยำบ่าวอีสานนะครับ นี่ครับทางหนึ่งทางนี้อาจจะย้อนแสงจังหน่อยนะครับ คือว่ากว้างนะครับบ่อปลาเพิ่นหลายร้อยไร่เลยนะครับ ครับ ก็สิประมาณนี้แล้วนะครับเพิ่นเฮ็ดไว้ให้คือว่านักท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยวมาชมบรรยากาศชมวิวนะครับ นี่ครับ ชมวิวรอบๆนะครับ เพิ่นก็จะเฮ็ด ที่สำหรับไว้ให้นั่งนะครับนี่นี่ครับ คือว่านั่งชมวิวนั่งคุยกันประมาณนี้นะครับ คล้ายๆกับที่พักริมทางบ้านเฮานะครับเป็นศาลาพัก นะครับนี่แหละครับคล้ายๆศาลาแปลว่าศาลาข้างทางนะครับ เพิ่นก็เฮ็ด โต๊ะไว้ให้นั่งนะครับก็คือว่าชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี แนมไปก็จะเห็นแต่บ่อปลานะครับ ครับข้างบนนั่นก็จะเป็นคือว่าเป็นที่โล่งๆเลยนะครับ นะครับ